มากับฟังบ่ มาผู้เดียวเลยดิ ผมมีลิ้นมาแล้วล่ะแต่ว่าหาไม่เห็น
เฮ้ย ไปไหน
ย่างไปไปก่อนเราเราย่างเล็ดถ้าเราย่างเล็ดก่อนไป กูหลังลำโพงมันติดกันแท้เลยย่างไปเบิ่งก่อนมาอันนี้ กันแท้ละ
เฮ้ย เดี๋ยวมึงไปขายเสียมึงงานกูวะ
ไปลำได้ ไหนกูไปหา
ย่างเลยละได้ไหม กูมัน ของขายไม่สนิทเลย
ดูด้วยจะดูด้วยอายกด้วยโยนได้โยนได้อายกก่อนเดี๋ยวจะแจกพรครับ โชคดีมีรางวัลนะจ๊ะเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้ารอสักครู่หนึ่งก่อนนะครับรอรอบหน้าก่อนนะครับ ฝากก่อนนะครับมีรางวัลดูด้วยนะครับว่าเขาทำอะไรกันครับ
โอ้คือแม่นนะวะ ครับ ป้าแม่แม่จะสิจะไปยิงผู้บ่าวตัวอีหล่าเด้อ ตายได้น้อยปะ
ยิงว่าเป็ด อ้าว
ฮะเบิ่งเบิ่ง อันนี้เขาปาเอาเราไหนวะ เอาเราไอ้สัน หลบเพลงหลบเพลง เราต้อง พูดพูดแทรกกับเพลง
มันบ่เห็นรถมันบ่เสีย
ร้านเสื้อ โอ้ผู้สาว เยอะแยะเลย คนสวย สมมาเขาเจ้าซื้อของกินก่อนเนาะ แล้วก็มานั่ง ไปใส่ละบอกได้น้อยเมื่อกี้
เตรียมก่อนได้จำหมดได้ปะ
ได้
พี่พี่มาพี่
เออแนวทั้งคน เอ็มเอ็มร้อยมันไก่ยังวะ มันปลาด้านเดียวว่า ทางไหนไปทางไหนปะ
หมองนี้
มันจะไปดูทาง
ยัง มาถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปเนี่ย
เดี๋ยวไงมัน
บ่
อีกโดนมั้ย
บ่ อันนี้ก็หกนาทีแล้ว ห้าสิบนาทีพอ
ไหนล่ะ
คนครับ เพียบเลย
แม่ยายผาเจ้ามา
คน เพียบคน เดี๋ยวให้เขาไปใจเย็นๆ เอา
โอเค เห็นไหม นี่ดิ
เออ
น้ำวนวะ
แม่ มันหนาวเด็ก
มีหยอดอะไร ฮะ
เมียก็
มีหยอดอะไรวะ
อืม
เขาให้จังเลย
เป็นเป็นเหรียญ เหรียญประเทศเขา เป็นเหรียญประเทศเขา เขาเอามา
เงินให้
เอาเอา บักอันนี้จมเหรอจมเขาคือบักคิ้วน่ะมัน
เออ
นะ
ไปวันคิวเลยที่ไหน ไปว่าคิวเลยเดี๋ยวเบิ้ง แม่นบ่แม่นคิวบ่
บ่แม่น อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ